โอ้โห อ่ะให้ไปนู่นเหรอ ถ่ายรูป คุยคุย โอ้ยมุมกล้องไม่ได้ เดี๋ยวเราไปที่เราดีกว่า ข้างใน เอาเข้านู่นดิ ทำไมไม่เดินเข้านู่น ขวางถนนเหรอ ต้องการอะไร
ใครเรียกกูเอาพี่เต๋าไปนู่น ใครเรียก
โอ้
ไปเรียกไปเรียนเชิญ
ไปเรียนเชิญ
ไม่เหลืองไง ตรงนี้มันเหลือง น้องเอง
โอ้
เหลืองยังกับเป็นดีซ่า
มากอ่ะ
อุ้ยแม่
มีคู่อ่ะเดียววันเดียว
โอ้ตายแล้ว
ขอโทษค่ะ
อะไร เปล่าถ้าถามว่ามันถ่ายได้ไหม
ใจเย็นๆเนาะ ทำไมฉันไม่ถ่ายอย่างนี้วะ
เดี๋ยวกูไปรีทัชลายเสื้อเองก็ได้ ถามว่าจะใส่
เรียกเยอะ
ฮะ
3-4 เพลง
ถ่ายหน่อยเลย
สามเพลง
ถือให้หน่อยไม่เนี่ย
ไม่ถึงสาม
ไม่ถึงสาม
วันไหนอ่ะ
วันเสาร์
โอ้โหความเหลืองอะไรเงี้ย
ตรงข้ามช่องสามเขาเรียกอะไรวะ
วันอาทิตย์ร้องหรือคุย
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เยอะ
วันอาทิตย์ไปไหนอ่ะ
ก็วันเกิด
ไปว่า
จำไม่ได้
น้องบอกคนอะไรลืมวันเกิด
อะไรนะ
อย่ากลัวกลัว
ไม่รู้ครับ
ตกใจอะสิ
ดัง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 
มันอยู่เหรอ
เป็นอะไรชอบเด้ง
เธอถ่ายรูปคู่ได้ปะ
ถ่ายได้
ให้เธอถ่ายให้
ได้อยู่ค่ะ
วันนี้ซ้อมดึกไหม
ได้ปะ
มันจะ
ถ่ายรูปด้วยได้เปล่า
นี่อ่ะเธอก็กล้องเรา
เราอยู่ได้ถึงกี่โมงอ่ะ
อะไรนะ
อยู่ได้นานไหม
อยู่ได้นานไหมคือ
ไม่ให้อยู่รอ
อยู่ได้ถึงกี่โมงพวกแฟนคลับ
เออแฟนคลับอยู่ได้ไหม
ชาบอกเลย
5 4 3 2 เวลาแล้ว
สอง
เดี๋ยว
เอ้า
ไม่เอาเป็นทุ่มดิ เอาเป็นทุ่มอ่ะ
ก็ถ่ายเสร็จแล้วก็แยกย้ายกลับก็ได้ครับเพราะว่ากว่าจะเสร็จมันเป็น
งั้นขอถ่ายรูปด้วยนะ
ไม่ service
งั้นขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ก็มาสิ
เย้
ถ่ายเองเลย
จะถ่ายปะ
อินเหรอ
โอเค
ไม่ใช่เจมาเนาะ น่าลำ ปล่อยไหม ถ่ายสิมา
เออจริงทำไมไม่ใช้อ๋อมีพลิกมาได้ครึ่งตัว
ใช่
อย่าเรียก
แสงมันสวยไงแสงมันสวย
น่ารักจะตาย
ไอพอดไปแล้วเหรอถ่ายดี
ไอพอดหนู
อะไรถ่ายเลยนะ
เข้าไปเลย
น่ามีคนถ่ายอยู่
ไอพอด
ต่อแถว
อ่า shit
อ้าวคุณถ่ายยังไม่เสร็จเลยเหรอ
ร้อนอ่ะ ใครก็ได้เอาไอพอด
เร็วเธอรีบเข้าเธอถ่ายเราจะไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวรอดิดิน้องเอ๋ย
ไม่ถ่ายค่ะ
อ้าว
เอาไว้พอมา
น้อง โบช้าไป
เป็นคนสองฝ่าย
บ้านคู่เหรอ
บ้านเดี่ยว หน้าตายนี่ก็บ้านเดี่ยวเดี๋ยว
จะถ่ายปะ
โอ้ sorry
ถ่ายคู่เหรอ
เมื่อกี้โอเคปะ
เดี๋ยวที่ถ่ายตรงนี้ได้
หนูรัวมากเลย
หนึ่งสองสาม
เอ๊ วิมันสัดเฮ้ยโอเคโอเคน่ารักน่ารัก
ตัวกันบ้านเราคืออะไร
นี่บุกงกเมมไปไหม
ตามเวลานะ
ตามเวลาแปลว่าอะไร
ก็
ก็ตรงนี้ก็แยกย้าย
ใช่ส่วนตรงนี้ก็แยกย้ายเพราะต่อไปมันคือเวลาซ้อมไม่ใช่เวลาไม่ละ
ตรงนั้นก็ไม่ service แล้วกลับเลย
yes จะรอเลย
พี่เจินมายืนตรงนี้ดิ แล้วถ่ายให้เราด้วยเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ
นี่ไง
พูดเพราะๆดิหญิง
ตามนะ
ยื่นอีกรอบ ขอโทษค่ะ กลับมาก็นิสัย
บ้างเลยบ้าง
ผิดมากเลยเอ๋ย
กลับมาวันเดียวแค่นั้นแหละ
Yes เธอ
เอาไม่ยื่นเหรอพี่
จะเอาผ้าเช็ดหน้าเราไป
ผ้าพันคอ ผ้าพันคอ
เฮ้ยไม่เอากลับก่อน
อันนี้ไงต่อ เดี๋ยวมาชนต่อ
ตลกอะไร
เกลียดท่าเลยจัง
เหมือนยังลูก
ไม่ได้เป็นชุดคุยเลย
ไหนจะถ่ายเบ้า ไม่ได้ เอามาแล้วรอเล่น
เดี๋ยวนะ
หนึ่งสอง โอเค
มีสองคนจันโบจันโบ
หน้าเรา
เขาบอก
พี่เจินเบอร์หน้าใครคนรู้นะ
เบอร์เบอร์คาเบอร์สิ
ประมาณ ใช่ไหมใช่ไหมประมาณ
โอเค
ที่ตรงข้ามช่อง
อ่ะใครอีก
ถ่ายเข้ามานะ
เข้าเลยค่ะ อ่ะเข้ามาเลยอย่ายึกยัก
เอาเลยค่ะ กำลังคิดอยู่ว่า เข้าดีไหม
เธอเอาพัดคืนแกขอบคุณค่ะ
นะ
เข้าดีไหม ค่ะ
ร้อนว่ะ ทำไมเป็นหวัดบ่อยจังเป็นภูมิแพ้มาฮึ
เจ๊อย่าร้องไห้นะ
โอ้เรื่องแค่นี้ไม่ต้องเศร้าหรอก
บ้าดิมันต้องมีเลขอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งแน่เลย
ชมพูไหม เดี๋ยวพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เงียบเลยเงียบเลย ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอะไรคะ
แอบอย่าถามต่อไม่ดี
ไม่สวยเหมือนกัน
หนึ่งสอง
แม้จะมี
ขอดูของเจ๊เจนหน่อยดิ
เอาเอา
ทุกคนดูดีหมดทำไมหนูไม่ดูดี
สวยสวยสวยแล้ว
แต่งมา
ดูดิ
โกะหน้าทั้งวันเธอจะ
ก็จะเห็นเมื่อไหร่จะเห็นวะ
แล้ว
ยุง ทำไมคนอื่นไม่โดนยุงแต่ทำไมหนูโดนคนเดียวอ่ะ
หนูไม่ได้พี่เห็นปะเดี๋ยว
มีค่ะ
ถามยังเหรอเมื่อกี้
ค่ะ
พี่บอกจะไปติดรูป ชมพูไหม ถ่ายรูปเดี๋ยวคุณถ่ายรูปอยู่
อุ้ยขอโทษโทษ
คือเรียกหน้าจอเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ซ่อมหน่อยนะ
อ่า
ไม่มันเป็นขาวๆไง
คนถ่ายไหม
ไม่มีเธอ
อ่ะเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ดู
เข้าแล้ว
เออทำไมอ่ะ เป็นแฟลชเป็นแฟลช
โนจ้ะ
ไม่ยื่นถ่ายให้หน่อย
หน้าเหมือนเมาเลยอะ
เจิญถ่ายให้หน่อยนะ พ่อครับ
เฮ้ยรูปนี้มันน่ารักอ่ะ
สวย
อันเนี้ยแหละเอาไม่มีใครเข้าเลยโบ
เราอยากถ่ายเป็นตัวจัง
พี่จานอย่าเพิ่งนะหนูจะถ่าย
อ้าวมือ เอา หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสอง
เดินอยู่ตรงนั้น
เอกใครเหรอ
เต่า
อ้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้น
บนเปีย
ถ่ายให้เราด้วย
เต่าแล้ว อ้วนเปียน
ถ้าล้มมาเมื่อกี้นะ
ได้
อ่ะ
พี่กากลัวเลยอ่ะ
แค่แบบยืนมันโคงเลยอะ
พี่กากลัว
เขาชาชอบสีขาวอ่ะ
อะไรนะ
ชอบเสื้อสีขาวใช่ปะ
ไม่
ใช่ไหม
ใช่ปะ
มาถาม
ใครจะถ่ายก็เข้าไป
เออน่ารัก
ไม่
ดาวอ่ะ
ขอถ่ายก่อนขอถ่ายดาว
ฮะ ดาวไหนอะ
ดาวที่เขา
เอาถามยังน่ะ
ไหนอะ
เดี๋ยวเรามันห้อยก่อน
ขอโทษค่ะ
ต้องกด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  คัดว่าหมึกหมด
ปากกาใหม่ไหม
เป็นตัวเจินเจินเหรอ
บนบอม
เป็นตัวเจิน
ใช่มันก็เปื้อนหมดดีเนี่ย
เป็นพลาสติก เขียนไม่ออก
ก็ให้ไปเลย
เหรอหนิง
เออจบจบเออ
อะไรชมพู จบที่ชมพู
ให้ใครนะครับ
เอาเปล่า ชมพูไหม
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเดี๋ยวกูถ่ายให้ไป
เข้ามาดิ
ไปอ่ะ
อ่ะเข้าไปเลยหายใจก่อนไหม
ยัง
ถ่ายกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะ สแตนดี้คือเนี่ย
ถ่ายรูปไปทำ standee
ที่แบบมันเอาไปตั้ง
อะไรนะ
น่ารัก
ถ่ายเมื่อไหร่
วันนี้ ตอนนี้
พร้อมเหรอชุดนี้เนี่ยนะ
เวลานี้
ไม่อะดูดีจะตาย
นี่น่ารัก
ไปแล้วอ่ะแล้วมันเดี๋ยวมันไม่คู่กันอ่ะ
เหรอ
เปลี่ยนเสื้อไหม
ไม่เปลี่ยนแล้ว
เอาอันนี้ก็ได้สีขาวเหมือนกัน
เดี๋ยวไปตัด
นี้ค่อยไปตัดต่อ
ได้ได้ถ่ายรูป
ใส่สวนพับอีก
ไม่สนนะครับเสื้อไม่ใช่ของผมด้วยเขาเก็บไปแล้ว
อ๋อ
ตัดต่อเอา
ยืมเสื้อเต่าไปก่อน
ไม่เป็นไรเอาตัวนี้ก็ได้เธอสีขาว
ไม่เลยเดี๋ยวถ่าย
รีทัชออกไหม
หนึ่งสอง เอ้ยเบอร์ หนึ่งสองเออ
บอกน้องแล้ว
เลยอยู่ที่
Yes
พี่เจอน้องไหม
มาเลย
ทำไมอ่ะทำไม
มีเขา
ทำไมต้องว่า
อะไรนะ
ถ่ายวิดีโออยู่
วันเสาร์
อะไรอยู่
เออได้เลย
เช้าครับ10 โมง
ร้อน
เช้า
หลังเบอร์
คชาถึงนั่นสิ
ใช่
นี่น้อง
ใช่ต้องเลือกดีๆนะ
พรุ่งนี้
เดี๋ยวตอนถ่ายตรงนี้ถ้ายังไงขออย่าเพิ่งลงนะคะเพราะเดี๋ยวจะทำ standee เดี๋ยวมันจะลงซ้ำกัน
ต้องเลือกดีๆนะไม่งั้นเจอพี่กิ๊วกิ้ว
อะไรนะ
อ้าว
เราเจอถ้าจับมือ
โอ้แล้วตาย
ไม่ต้องไปพี่อาจารย์ฝั่งนี้ฝั่งนี้
พี่ชาต้องทำอย่างนี้ ก็อย่างนี้
ฝั่งนี้
พี่คชาต้องมือนี้
เอาพี่คชามาเถิบมา
พี่ชาทำมืออย่างนี้
เอ้ย
ให้ทำยังไงเงียบๆใช่ไหมโบ
แต่มันเบี้ยวมันตรงปะ
ไหม ไปยืน
ฮะอะไรนะ
ข้างก่อนไหม
ฮัลโหล
ขอ เออเธอก็ขอเขาหน่อยสิ
เขาจะถ่าย standee
มัน auto ไหม
ไอเดีย
แล้วก็ท่าอะไรวะ
มีอย่างนี้ด้วย
กอดอกมันเบี้ยววิ่ง
ยิ่งพอลงลงมีถ่าย
นิ่งอยู่นั่นเลย
เอาอะไรอีก
ท่าไหน ขาไหนมันนี่มันนี่ ขอตังค์หน่อยอย่างนี้เลยเหรอ
มีท่านี้ท่าไม่ใช่เหรอ
อะไรคะ แล้วก็อะไรนะพี่หยากอดอกอ่ะ
มีพี่เห็นท่านี้
ล้วงกระเป๋า อะไรขอถ่ายไม่ได้ เอาท่าอะไรเธอกอดอกกอดอกมองไหนอะ
มองบน
มองขวามองบน มองบน
ไม่นะ
อยากได้มอง มองต่ำเลย ถ้ามันถามว่าชอบมองกด
อะไรวะ
เออนี่ไม่มีแต่ชมพูเลย แก้มตอนไหนป่า
มันไม่มีอะไร
เห็นตอนเป็นถ่ายแล้ว
เหยียบประชาเลิกดึกแล้วเนี่ยใครเหยียบอะไรเลยเลิกดึก
มีเรื่องอย่างไร
ทำไมยุงไม่กัดใครเลย
เลิกดึกใช่ปะ
ดึกครับ
จะถามไหม เมมจะเต็มละ
มีคนฝากถุงมากิน
อ๋อเคยดูแล้ว
อาจารย์เห็นทีมลายใหม่ยังวันพีซอ่ะ
งั้นอย่าพึ่งเลย เดี๋ยวปล่อยให้
ร้อน ยุงไม่กัดใครเลยใช่ไหม
กัดค่ะ
ไม่รู้อัดบางอัน
ไม่บังดู โอ้ยเสียงเป็นตุ๊ด
ยังไง
เสียงเหมือนกระเทยอ่ะ
เหมือนช่างแต่งหน้า เหมือนช่างแต่งหน้า
ใคร
ไม่ช่างแต่งหน้าเป็นกระส่วนใหญ่เป็นกระเทย
ใช่ เดี๋ยวเสร็จแล้วไปเซเว่นกัน ไปซื้อยา
ไปเซเว่นอีกแล้ว ไปเซเว่นสี่รอบแล้ว
ไปซื้อยากันยุง
ยากันยุงเอ้ยไม่กลับบ้านแล้วเขาไม่ให้รอ รอ
เขาบอกจะรอก็ได้แต่จะไม่เคยหยุดหลัง ซ้อม
ก็รอก็ได้ไม่ใช่เขาไม่ให้รอแยกย้ายกันกลับบ้าน
ไปยังเข้าไปซ้อมกี่โมง
อีกคันหนึ่งเข้าไปแล้ว
โอเคเพราะว่า
กินข้าวที่เหรอ
โห
ต้องตอบอ่ะ ขออีกรูปหนึ่งแล้วกัน
ไม่น่าผู้หญิงได้เยอะ
พี่คาชาค่ะ
ลำหน้า
ขอทำท่านี้ให้พี่เจินหน่อยพี่เจินเขาบอกสร้อยเขา
อ๋อ
ทิ้งไปเลย
สร้อยสวยอ่ะ ไม่เห็นดาวไม่เห็นดาว
ต้องซูมแต่ข้อมือ หมุนสร้อยออกมาเด็ก ให้คาชาหมุนสร้อยอ่ะ
ไม่สวย
เสื้อด้วยเหรอ นี่คอลเลกชันเจนเจนนี่แหละ คาชาลูกคอลเลกชันคนน่ารัก
นี่จะไม่ได้รูปคู่เต่ากระชาจริงๆใช่ไหม
เออ ทำไมไม่ได้รูปคู่เต่าคชา
ทำไมใจร้อนจังเลยเต่าคาชาไม่ได้หรอ เบื่อรูป
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมใจร้อนจังเลยทำไมล่ะ
แง่
มันคือความคู่แล้วนะ
วันเสาร์นะคชาวันเสาร์นะ
วันอาทิตย์ไปกี่โมง
วันเสาร์
ไปแล้วนะ
ไม่ได้ครับ
มันดูชลมุน
วันอาทิตย์ไปวัดกี่โมงอ่ะ
อะไรนะ
วันอาทิตย์ไปวัดกี่โมง
ต้องถามพี่จำไม่ได้ครับ
ตี 5เลยป่ะ ตี 5
เดี๋ยวเพลงอ่ะ
ไปเร็ว
หนูไป6 โมง ไปทำอะไรไปเดินการกุศล
เอา เอาอะไรของเอง ไปเดินการกุศลที่วัด
ที่โรงเรียน
พระพี่กีน พระพี่กีน
หลวงพี่จีนเหมาะเจาะ
มันอยู่ใกล้ๆกันแวะไปดิ
พี่กิน
ภูเขาทองสาเกต
ตรงข้ามเลย
ศึกวันไหนนะ
วันที่ 2
น้องเอ๋ยไม่ใช่เสื้อตัวนี้เสื้อตัวนี้ไม่ใช่ของพี่
คอลเลกชันจน
พี่จนจนพี่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ของพี่
รับนก
อะไรหวัดดี
จะเป็นนกไหม
อะไรอยู่ตั้งนานพี่หวัดดีได้เลยวะ ไม่ก็เดี๋ยวก็กลับเหมือนกัน เออไม่รู้เขาไม่ได้อยู่โอ้ร้อน
จะจาก
ซ้อมเต้นไม่เปลี่ยนชุด ซ้อมเต้น
กี่นาทีใช่ไหม
ก็เต้นได้แหละไม่ได้
จะเต็มละ
เองเลยเต้นเต้นมาไม่ทันเลย
บอกไปถอด
มันขำอะไรวะ
ใช่ปะ
เอ๋ย
เอ้ยมันบ้า
บอกคลิปจะเต็มแล้วก็หลุด